เจน จ้าเอ๋ <laughs> ขึ้นดูขึ้นดูขึ้นน้ำเบื่อเพิ่นเด้อ เข้าป่าหกเด้อเฮ้ย สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเด้อ เอฟ ซี เบิดจุกูทุกคน พบพ่อกับเจนี่ป้อมอีกแล้วยามเช้าพี่น้องเช้ากับเช้าบ่ได้แปดเก้าโมงเลยเนาะ ผู้ทางพุ่นกับโมโคมาสิเตรียมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหละผู้เคนมีตู้ผู้อื่นพี่น้อง เจน เจน เอาเพิ่นขึ้นได้บ่เฮ้ย เพิ่นขึ้นได้บ่เฮ้ยขึ้นได้บ่เฮ้ย ฮึบ เออ เอ้า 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 ทูทูลูกทูลูกทู สบายดีสวัสดีเด้อปะรุงเด้อ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน อันนี้หวานเนาะให้เยอะเนาะให้เยอะเนาะให้นี่ เออ นั่นขึ้นบ่ได้ติ ขึ้นบ่ได้ติเพิ่น เออ ผู้ไม่อ้วนมาแล้ว อ้วนก็ไม่ใบมาแล้วโอ้ว่าเพิ่นเมื่อไทยสินยังบ่รู้ว่าไทยสินอยู่นั่นก็ได้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
แม่น
อ้วนมาแล้ว
แม่นบ่
แม่ตัวได้นะ
แม่นบ่
แต่ประตูมันก็จะไปเล่นให้รุ่น
ไผมาไผมา
น้ำหา
ไผมาเอ้ย
โอ้บ่ฮับเลยกินจะเบิ่งไหม
โทรหาตอนใด โทรหาตอนไหน
โอ้โทษให้เบิ่งบ่
มันบ่ได้ขึ้นเลยพี่นาง
โทษให้เบิ่งบ่นะ
มันนะมันบ่ได้ขึ้นเลยเขาจับเบิ่งโทรศัพท์ข่อยหักมาถ่ายคลิปเดียวนี่ บ่ได้ขึ้น เฮ้ยแปลงได้เสียเนาะโทรศัพท์ข่อยเนาะ แต่ข่อยได้ยินอยู่ตอนเข้าไปขายเครื่องได้ยินเสียงโทรศัพท์เลยแต่ว่าบ่ได้ไปเบิ่ง หังมาเบิ่งน้ำหนีมันบ่ได้ขึ้นเลยบ่ได้เห็น แม่ใบมาแต่วัดจ้าปะลุง
จบลงหันแหละ
เจน ตัวตึง
อืม เป็นบุญใช่ อืมกินบ่ได้ค่ะ กินบ่ได้ค่ะสวัสดี
อืม
มาดี
อืมเออชักง่ายๆ ชักง่ายๆชักง่าย
โอ้
ๆเฮ็ดชักง่ายๆดู
โอ้ย โอ้ย กินบ่ค่ะ
กินกับปิ้งปลา
ปลาแห้ง ปลาปิ้งบ่คือจำน้ำนะจำน้ำกินดี
เนี่ยบ่ไปจ้าแม่บ่ บ่ปิ้งตับ
ซื้อขึ้นไป
จะโซน
อืมเฮ็ดขายเนาะ
อืม
คือว่าเราสิลงไทยแล้วบ่ลงบ่
อ่ะจะโซนนะ
อืม เจน
เอามาค่ะ
จ้าเอ
บ่ได้
หัวจุก หัวจุกหัวจุก
จากน้ำดาวเม็นเฮ็ดหยังกับบุญบ่
ผูแล้ว
จะเวียกจะงานนะฮอนมือเวียกว่าจะเฮ็ดแนวอื่นว่ะ
เข้าในชวนพุ่น <laughs>
กินบ่
เอาเจน อาจารย์ปอย
เบิ่งไม่เจ้าให้นี่ มันร่มเลยมันนี่เนาะ
อืม นมน่ะกี่พุ่นนะ กองกันอยู่เลย
ก็
น้ำเตียงน้อยบ่ได้เป็นแต่เอากี่พุ่น <laughs> นี่แต่ขี้พุ่นปัดตอนเช้าตอนแรกก็
เอ อ
มีคือเก่ามัน พูดแล้ว วิดยามลมพูดแล้วยังปัดนั่นเกลี้ยงเนี่ย
เร็ว
คอนกลุ่มก้มกี่พุ่นนี่
หนึ่งสองสาม
เออ
ไป
มีใครได้มือผักมือเนาะ
อาบน้ำมาได้เพิ่นไทยหากใส่ชุดเก่า
ใส่ละเปลืองมันบริษัทอีก อะไรอะไร เอออะไร แซ่บป่ะ
นี่
แซ่บหยุดนาน
เพิ่
เอา
สงสัยบ่แซ่บมันคาย
นกิน เพิ่นกินเบิดหลายเติบไว้ได้ข่อยป้อนปิ้งปลานิล
น่าเจน
อืม
มันขี้ดื้อนะ
โยมปิ้งปลาขั้น
อุ้มเด้บืนเฮ้ยเอียน
อันเจนนี่ผู้เดียวข่อยกับพี่ตู้สองคนออกมาจะสิบ่ได้ในมือเพิ่นได้ขั้นเด็ดๆๆๆขั้นปิ้งปลานะ
ให้กูเอียนอุ้มกันสิดอกสักบาท
อืม บ่ได้อยู่รถกินบ่ล้างข้าวมันจับนี่กินบ่
มาเจน กินบ่
ถ้าในอยากเห็นว่ามันอยากในเก่า
กินบ่นี่
เด็กกินข้าวดิ
มาแม่นี่
ใส่ยาได้ตาเหลียวเดือบเนี่ย
กินน้ำตาลกินน้ำนั่นน่ะป้าป้า
เอาไป ป้าเทน้ำใส่กินนี่ป้าดูกินน้ำหวานไปเลย
เออนั่นนั่นนั่น
โอ้ ฮึมอืม จะมันหึนตัวเด้ โอ้ลมมาดี ได้จังล่างเนาะล่างบ่ว่าล่างสี
แห้งกว่าดี
เอานั่นฮุบไปทางใต้พุ่นบ่แหละพู มาแนวมาหาเด็กดิน
เพราะร่างกันไอ้ไข่กี่คำนั่นหนึ่งคุณจากร่างมัน
ตอนเที่ยงเนาะ
แม่นแล้ว
เออ
ตอนเที่ยงตอนบ่ายจังล่าง
เออ
ล่างเดี๋ยวนี้มันก็โบ้ย
เดี๋ยวนี้มันก็คือเก่าอีก
ตะกี้ว่าสิลากแต่ว่านี่แหละอู้ขี้พุ่น เนาะ
มันก็ซ้ำมือว่าเก่านะ
จึงล่างน่าจะเอานั่นอย่าไปเมียนกระตุกกระติกน้ำมันนะ
ตอนเที่ยงตอนบ่ายหูจังแหละ
ถูกกัน ถูกกันทำอย่างนะ
ทู
อ่ะแทงแม่น้ำแทงแม่น้ำ
เออ รักกันจุ๊มว่ะเออมั่ว
อืมทางนี้ทางนี้ทางนี้
มั่วเออ
อืม อืม แกบอกกินกับข้าวตีอ่ะ
อื้อหือ
บ่เฮ็ด
ขึ้นเด้
มันมาแล้วหูจนไล่เลยเก่งจีดอก
เจนี่ฉันไม่แคร์ใครเว้ยเจนี่อะ
อืม
บริยานไปเลยนะเนี่ย
ต้องมันว่าไปเลยแต่มันสีนะ
เอาค่ะ
มันแข็งแห้ง
ไปปากแล้วไปปากแล้ว
ตัดภาษากู
ไม่ใส่เค็ม จักตัดหยานะ อ่านะ
เฮ้ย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  ไปเชยเฮ้ยเชยเฮ้ย ไปเชยน้อ เฮ้ย
นี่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 
ไม่หยังอันนี้
หน่อย
เอาตุบปุ คิดว่าแม่บายไปแม่บายพาชิงเด้อเออจุ๊มมั่ว อ่ะมั่ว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 เออบ๊ายบาย ไปไปเดี๋ยวหากาเกียม ง่ายอันนี้ออกก่อนพี่น้องกับปัดทางในก่อนปิดไผ่คอตอแขนบ่ ไปทางนี้ห่อข้าวต้มพี่น้องต้มข้าวต้มอยู่มาเติมทานก่อนทานเบิดเลย เบิดทานแล้วเบิดทานแล้วนี่ต้มข้าวต้ม เติมทานใช้ไม้ก่อนพี่น้องเลย ไปเติมทานเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยแดงชิอยู่ เต็มอยู่เนาะ เติมทานเต็มแล้วแล้ว โอ้จอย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  มันง่ายพอจะสุกนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสิกาเกียมพี่น้องเมื่อวานนี่ก็ปาดจนตั้งแต่เก้าโมงจนฮอดบ่ายโมงจะเงินปัดพี่น้องเอ้ย พอมีขี้ดินทรายที่ประตูเพิ่นสั่งมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็เลยบ่ได้เมียนนะแล้วมันก็เมียนขี้ดินทรงดินทรายปัดเดินปัด ปัดแต่นี่อยู่พี่ก็หอบบ่เลยห่านปุ๊ ห่านสาวเงินหอบบ่เลยไม่คือจี เมียนนำบ่นี่นะพี่น้องเมียนทั้งหน้าเนาะเอาเครื่องดินเมียงของนางบกนางบิวของเด็กน้อยอันนี้ อ่า มาเมียนขางใต้พี่เนาะแล้วก็สีล่าง ตอนนี้สวยจังหน่อยก่อนพี่น้องยังสิเฮ็ดเนาะยังสิล้างสิหยังนำมื้อนั่นแหละปัดกวาดกาเกียม อ่าเฮ็ด นั่นน้ำมีตู้เนาะผูกแขนเบิ่นพี่น้องแต่ว่ามันล่มเนาะขี้ฝุ่นก็ปลิวมาเรื่อย เมื่อวานนี่ก็ปัดเนาะเป็นเบิดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้ตั้งคลิปมันควันแฮง ก็บ่มีคนจับกล้องให้กล้องสามมันมันก็ถ้าบ่มีคนจับมันก็มัวนะพี่น้องเอ้ย ถ้าตั้งไว้เลยมันก็บ่บ่เข้ามุมมัน ประมาณนี้เด้อปะลุงเด้อ เจน
ไม่ใช่น้ำตาจ้ะนะ เอ้าเอ้ย
เฮ็ดให้หรือเฮ็ดหัวนี่
น้ำตาไม่จะแปดเอ็นชื่อแท้
เห็นนะ เฮ้ยมาหน่อยเอ้ย
เกี่ยวหาเด่นนี่นะ
เออ นี่ก็แมวโอ้ย
มาไล่มาสปีกอะมาไล่มาฮัต มาฮัตนี่นี่ มาไล่นี่นี่นมจีบนี่ อ่ะนมจีบนี่
อืม
ใช่ป่ะเกี่ยวเอ๊ะเกี่ยวงาม
เจน เจนตัวเห็นบ่อนคือเนี่ยส่งให้เบิ่งหน่อยเจน แตกๆนะเจนเห็นบ่
หัวแล้วเนี่ย
<laughs>
อ่ะ
นั่งแตกๆนะเห็นบ่ หืม
ใช่นางแตกใช่นางแตก นางแตกใช่นางแตกเลย อืมนางแตกได้ อืม
เออเออ
นางแตกนะ
แตกๆหน่อยๆใช้แตกๆนะ
เออเออเออมันบริเช็คบนกระเป๋าวะ
อืม
อ๋อบอกว่าเอาเสื้อเสื้อไปที่เราให้มัน ก็ส่งยินส่งยิน
เบิ่งแต่ผ้าม่าเพิ่นแล้ว เบิ่งอยู่ผ้าม่ายันไปตู้บอกให้เพิ่นมันหีดเบิ่งเห็นผ้าม่า
บ่ได้ให้บ่
บ่ จัง งัวตะกี้นั่นบ่นั่น บ่อยากอาบน้ำบ่อยากล้างมันหยังก็บ่อยากเฮ็ดได้ยั่ว บัดพอไปฮอดได้แล้วบัด อยากล้างฮอดหัว <laughs> เดี๋ยวบอกว่ามื้อแลงก่อนน่ะมื้อแลงมาน่ะสิล้างให้เด้อ อาบแต่น้ำซื่อๆ เจนเฮ็ดหยัง
เจน
จ๊ะเอ๋ จ้าปุย
เจน นอนบ่ลูก
นอนเฮ็ดหยังของฮักแท้น่ะ
เอาไหมแม่มนะแม่มเฮียนะ เฮียนะเอาไหม เอาไหมเอาไหมสินอนตัวมันมีแมงจะเจ็บมันบ่สั่น
อืม
จะนอนลูกนอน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 
อันนี้ว่าคนอยากนอน มันแม่นว่าคนอยากนอนนะฮะ
นอนเดี๋ยวหานอนนอนนอนได้เออ
เจนโอ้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้อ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 
โอ้โอ้ นี่สินอนบ่ได้เด้อโอ้ตัวนี้
มันสิอยู่เดี๋ยวนี้มันเป็นเพดานมันเป็นเนี่ยมันเป็นกระดาษเนาะ
สิโยดเลยพู มันเป็นกระดาษบางๆกระดาษอันแต่ก็อันมีเล็กทวงอันหนึ่งสองอันพี่น้องเอ้ย
กระดาษอัดนะ แล้วมันอาจจะมีมันช่วงกลางคือเนาะ
อืม อาจารย์ปุย
ไหนลูกใส่ใส่
อาจารย์ปุยเด้อ
นอนเนาะนอน
อืมอ่ะนอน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 เออ เออ
อืมอืมอืม
อืม ตาปางปองปองอืม
เฮ้อะไรใช่ไหม
อืม
ให้ดิงดิงห้องอะไรดิงนะ
อืม ฮัตตา ฮัตตาโอ้โห
จุนะคะเอ้ยเสียให้ปากไปเลย
โอ้ มองกว่า เฮ็ดคือเชื่อ อืม
ไปหายไปหายไปหายบ่
นอนแม่นอนแม่ บายบายปะลุงเด้อ บายบาย ปูนเอาหนาขอบมาพี่ <laughs> ปูน
หาที่เมื่อไรเด้ต้องหาที่หนาขอมลงก็จังนอน
อืม ไปไป จีนี่นอนก่อนปะลุงเอ้ยนอนไปเด้อเด้อสบายดีสวัสดีเด้อปะลุง นอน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 